ทำไมเราต้องเหมือนคนอื่น ในเมื่อความสำเร็จยังไม่เหมือนกันเลย ฝันเห็นมังกร ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ใดฝันเห็นมังกรพ่นไฟ ทำนายว่าในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ซึ่งจะเกิดจากระบบของการขับถ่ายเป็นสำคัญ ในส่วนของทางด้านการงาน ให้ควบคุมอารมณ์ให้มาก ออกความคิดเห็นให้น้อย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หรืออาจถึงหัวหน้างานได้เลย หากผู้ใดฝันเห็นมังกรบินอยู่บนฟ้า ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนที่อยู่ห่างไกลในไม่ช้า ทางด้านการงานจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิม และมีโอกาสได้เดินทางไกลบ่อยมากขึ้น ซึ่งก็เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายนั่นเอง หากผู้ใดฝันเห็นมังกรตัวใหญ่น่ากลัว ทำนายฝันได้ว่า การเงินจะดี ผู้ฝันที่มีลูกหนี้จะได้เงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน จะมีบุคคลที่ไม่สนิทสนมนำโชคลาภมาสู่ตัวผู้ฝัน ซึ่งโชคลาภนั้นอาจจะเป็นทางเรื่องการงาน คือการชักชวนให้ร่วมลงทุนกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งผลตอบแทนนั้นจะคุ้มค่ามากเลยทีเดียว ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นมังกร ตัวเลขที่ได้คือ 5 4 9 6 หรือ 8 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ